วันนี้เราจะไปส่งรถนะครับ ตัว 1.6 สีน้ำเงินนะฮะที่ตลาดไอยรานะฮะตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังเซ็ตรถกันนะครับเมื่อวานเนี่ยลูกค้ามาก็ลูกค้าตัดสินใจนะครับ ก็เลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินน้ำทะเลนะฮะซึ่งคันนี้เนี่ยนะก็เราจะใช้เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมนะครับ ถ้าลูกค้าที่มาที่ ZEV Station ทุกสาขานะครับ ถ้าเป็นรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่พนักงานก็จะแนะนำให้ใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตเพราะว่าแบตเตอรี่ชนิดนี้นะครับ เรารับประกันเลยว่าท่านใช้แบบ ยาวๆ ใช้แบบทนๆเลยนะฮะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราเคยใช้แบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดเนี่ย เวลาลูกค้าไปบรรทุกหนักๆนะฮะแล้วเพราะว่ามอเตอร์เนี่ยมีขนาดความใหญ่ของมอเตอร์เนี่ยใหญ่มาก เวลาดึงกระแสหรือว่าใช้งานหนักๆเนี่ยให้แบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดเนี่ยค่าความเสื่อมที่เร็วกว่าปกติละกันนะแล้วก็ด้วยอากาศบ้านเราที่ร้อนมากๆนะครับอุณหภูมิเนี่ยช่วงหน้าร้อนเนี่ยประมาณ 40-50 องศานะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดเนี่ยมีค่าความเสื่อมที่เร็วมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้านะครับซื้อรถ3ล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกนะผมแนะนำเลยนะครับให้ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมนะฮะซึ่งที่เนี่ยเราจะ คัดสรรแบตเตอรี่ลิเธียมแบบมีคุณภาพและมีการ warranty ด้วยนะครับแล้วก็ มีการ packing นะครับด้วยวิศวกรควบคุมในการผลิตเรื่องของแบตเตอรี่เราลองมาดูกันนะในเรื่องของตัวรถนะครับเนี่ยตอนนี้เราติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่ตรงนี้ ใต้เบาะนะครับถามว่าทำไมเราไว้ใต้เบาะทั้งที่ที่ตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ตรงเนี้ยถ้าเราวางไว้เนี่ยนะครับเวลาหน้าฝนหน้าอะไรเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำเนี่ยติด เต็มไปหมดเลยนะก็ทำให้เกิดสนิมขึ้นง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาซ่อนอยู่ใต้เบาะคนนั่งนะครับซึ่งโอกาสที่จะโดนน้ำเนี่ยน้อยมากๆนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยความพิเศษอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ ปึ๊บ มีหน้าจอแสดงผลด้วยนะครับในสถานะแบตเตอรี่ครับก็หลังจากที่เราสตาร์ทนะฮะก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับสถานะแบตเตอรี่เนี่ยก็จะขึ้นมาตอนนี้แบตเตอรี่นะครับชาร์จอยู่ที่ 97% ระดับแรงดันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 63.2 โวลต์นะครับซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะตั้งค่าต่ำสุดนะครับที่ BMS จะทำงานนะฮะอาจจะตัดที่ประมาณ 55 โวลต์นะครับซึ่งจะแสดงสถานะตรงนี้คือ 97% จะลดลงเรื่อยๆถ้าเปอร์เซ็นต์เหลือน้อยเนี่ยผมแนะนำเนอะถ้าต่ำกว่า 30-40% เนี่ยลูกค้าควรชาร์จอย่าใช้แบตเตอรี่จนหมดนะครับถ้าท่านใช้แบตเตอรี่จนหมดเนี่ยนะถามว่ามันไม่ได้หมดในแบตเตอรี่นะครับมันจะตัดที่ BMS แต่ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเราต้องใช้แบตเตอรี่